สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาครับเดินทางมา ถึงวัดปู่เจ็ดสองมาแข่งใหญ่นะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขของปู่ นะครับกะเดินทางไกลเครื่องทางนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่จะยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมบอปู่จะมีเพิ่มเติมบอ และกะปู่สิฟันเน้นให้ไปนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านไปกราบนมัสการหลวงปู่เกตสองมาแข่งใหญ่นำกันเลยครับ
กราบนมัสการค่
กับ
กราบนมัสการครับ
ะ
อ่าเจริญ
กราบนมัสการปู่
ปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะมาติดตามแนวทางอีกค่ะ
พา เอฟ ซี มาตามตัวเลขแนวทาง ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหา
ลงลงให้แปลเบิดเลยแหละลงให้แล้วเราเต็มเต็ม
คม หกห้า
ซ้ำซ้ำสีเบิดแล้วแม่นบ่ค่ะนี่
แม่นก็แค่นี้แหละ
อืม
เต็มเขาลงเต็ม
ห่วยงวดนี้คือมีปากกาแดงพิเศษเนาะปู่
นี่แหละธรรมดา
อะไร
พิเศษคืองวดบางหนึงบ่ค่ะนี่ตัวเนี้ย
แดงแดงตัวนี้แหละถ้าตัวนี้บ่ออกอะ
แดงสามห้าเนาะ ถ้าสามห้าบ่ออกก็ออกห้าหนึ่งบ่ปู่
แม่นเลยมากแบบนี้แหละ
โอ
อืม เอาพี่น้อ้งชัดเจนนะคะเนาะ บอกสามหาสิเป็นหาหนึ่งทันทีนะคะ
นี่
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
ทางเดินมันก็คือหนึ่ง
อืม
หนึ่งสามห้า
อันอันนี้เป็นเลขวิ่งบ่คะปูนี่
นะ แม่นเลขสูตรเท่านะ
อันนี้เป็นเลขติดบ่คะ
เจ็ดบนล่าง
อืม
บนล่างมาบนหลุด
วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดเนาะปู่ เด่นแปดเนาะ
แม่น อันนี้สูตรสองตัว
บนบนเจ็ดกับแปด
บนโอ
สองตัวมาตัว
เว้าผิด
สูตรนี้
บนเจ็ดกับแปดเด่นแปดเนาะ ล่างสองกับสามเด่นสาม
แม่นถ้าผู้มักอันนั้นก็ใส่กันด้วยก็ได้นี่แปด
อืมเลขติดบนล่างสี่ห้าหกเนาะ
อ๋อแต่แต่แต่ว่ามานำกันได้อยู่แม่นบ่คะนี่
แปดสามห้า ได้มันเป็นตัวเด่นดิ
อืม
เลขติดนี่เด่นห้าเนาะปู่
แม่น
เลขติดงวดนี้เด่นหาสี่ห้าหก
แม่น
มาหนึ่งตัวเด่นห้า อันนี้เป็นชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อนี่
ชุดล่าง
ค่ะปูว่าขันบ่ออกตัวนี้นะคะสามหาสิเป็นหาหนึ่งทันทีนะคะเนาะ
สำหรับเลขล่างเนาะ ถ้าบ่ออกสามห้าก็สิเข้า
ค่ะ
หาหนึ่งทันที
ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปเด้อพี่น้องสิได้เข้าใจแนวทางนะคะเนาะ บนเด้ปูขึ้นมีลูกศรสี่ค่ะ ปู
มันประกอบอัน ให้กลับน้ำนะ มันเขียนผิด บ่ได้เบิ่ง
อ๋อ
อืม บนนี่เด่นวงกลมแปดสี่เนาะปู่
แม่น
อืม
วงกลมนั่นหยังย้อนมัน มันนั่นบ่คือหมู่
ต้อง
มันบ่คือหมู่บ่
ถ้าวงกลม
เป็นจังไดปูคือว่าบ่คือหมู่
อันนี้ก่อน
เป็นจังไดคือว่า
ผ่ากลางนะโตนั่นมันก็แปดสามนี่สามแปดห้าแปดเห็นบ่ สองตัวนี่
อ๋อ
ถ้าวงวงวงไปมันก็เครื่องคายอยู่แล้วเดี๋ยวนี้สองตัวนี่
อือฮึ
เขาเลยผ่ากลางไปเลยนะ
อืม
ก็เลยผ่ากลางวงตัวผ่ากลางเลย
อ๋อ
แม่น
โตมันสิบ่กันเลยแม่นบ่ปู
<laughs> แม่น
อืม
ตัวรองแปดห้ากับแปดหกบ่ปู่
อืมอืม นี่อันนี้เขาเครื่องผ่าเครื่องนะผ่ากลางนะ
อืม
แปดสามแปดห้านะ
รองแปดสามกับแปดห้าเนาะ
แม่น ถ้ามักตัวใดก็เรียกเอารถเนี่ยมันก็มีสิมา
บ่ติดแล้ว เอาเอฟ
ปิดเสียงไว้
ซี โทรเขาเนาะพี่น้อง แอบถ่ายทำคลิปอยู่เด้อค่ะบ่ได้รับสายผู้ใดเวลาถ่ายทำคลิปต้องขอโทษขออภัยนะคะเนาะ
ขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกเนาะ
อืม
กำลังถ่ายคลิปอยู่
บนล่าง อืม ปูอันนี้คือปูจับออกมาเป็นชุดเต็มเอ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาจากไสค่ะบัดนี้
ฮะ
หนูหัวแตะสังเกต
หนึ่งจะว่าฟังหนึ่งนะ
ค่ะ
หนึ่งนี่มามันเป็นสุดเต็มมันก็หนึ่งสามห้ามันเลขน้ำกันเลขสามตัวจะมาสองตัว
อืม
อ๋อ
คือหนึ่งสามห้าเนี่ยเขาก็เลยมาหันมาหนึ่งอันหกหนึ่งสี่มาหันนะตั้งแต่บอกหกเป็นบักเก้าก็ได้นะอืม
ค่ะ
ถ้าประมาณหกหนึ่งจะมาหนึ่งสี่ที่อันนี้ก็คือกันมันเป็นหนึ่งสามห้าสุดเต็ม
อ๋อ เป็นหนึ่งสามหาปูเลยว่าค่ะคำสามหาบ่มาสิเป็นหาหนึ่ง
แมน แมน
อ๋อ เพราะว่าหนูสังเกตว่า
อืม
เลขวิ่งบนวิ่งล่างเฮากับเลขติดมันบ่มีหนึ่งหั้นนะหนูก็เลย
เออแหละ
ก็เลยสงสัยนะคะ
เรียกเสียงสน
อ๋อเป็นเลขเสี่ยงสน
แมน
เอาพี่น้องปูว่าเป็นเลขเสี่ยงสน
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมันเสื่อมซนเนาะ
อย่าลืมว่างวดที่แล้วเอิ่นเสี่ยงสนสิบสี่เนาะปูเนาะเขาเต็มเต็มๆเลย
อืม นี่ก็ นั่นไห้ล่ะมันก็แดงมันก็บ่คือ
ค่ะ
ศูนย์ห้า
โมเด้ล่ะ
นี่ พี่น้องเห็นบ่งวดที่แล้ว
ก็บอกอยู่ว่าถ้า
อืม
ปูว่าขันบ่มาหกหนึ่ง
หกหนึ่งก็จะมาหนึ่งทีที่
เป็นหนึ่งสี่ทันทีผู้ใดติดตามปูนะคะ
ก็หนึ่ง ก็เข้าหนึ่งสี่อีหลีเนาะ
มันก็เขียนบ่คือโมเด้ล่ะเห็นบ่เตรียมไว้บ่คือโมนะ
ค่ะ อืม
เลขเสียงซน
เพิ่นถือกหลายอยู่ค่ะ ปูสิบสี่นะอยู่บ้านหนูก็ถือกหลายอยู่ผู้เพิ่นเบิ่งคลิป
อันนี้คือกันละนี่พยายามเบิ่งตัวนี้แหละถ้าบ่นั่นก็
อืม
คือหนึ่งสามห้าตัวตรงมันน่ะ
อืมหนึ่งสามหา
หนึ่งสามห้าถ้าบ่มาตัวนี้ก็มาตัวนี้
ถ้าถ้า
หรือผู้มักมักสามหนึ่งก็เอาสามหนึ่งก็ได้
อ๋อคือคือว่าสามหนึ่งนี่ก็ได้คือกัน
มาบ่ แมน
ในในสามตัวนี้จับวินเลย
แมนสามตัวนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
สามหนึ่งห้าหนึ่งจั่งซี้เนาะปู่
แมนเขาก็เรียกเรียกตัวนี้นะ
ค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เป็นแนวทางนะคะเนาะฝาก
คือเนี่ยบนบนนี่สองตัวมาตัวนี้ฮะถ้ามักเจ็ดเก้าเจ็ดอืม
แต่ปู่มักเป็นส่วนตัวแปดเนาะ
บนบนนี่คือเจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัวแน่นอน
เอาแปด แมนเออ
อืม
บางเทีย
ล่างนี่ก็สองกับสามมาแทนแน่นอนหนึ่งตัว
มันก็สองตัวมาตัวนี่แหละ
อืม ค่ะ สองตัวมาตัวเนาะพี่น้องเอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะ
จับลอตเตอรี่ไว้เลยเลขชุดสองชุดเนี่ยแดงๆเนี่ย
ตัวใดปูแดงๆนี่บ่เอาปูว่าจับลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องหาหนึ่งกับสามหานะคะ
แมน
เนาะเอาจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ
อ๋อ
ปูบอกแล้วนะคะ เนาะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบเฮาจังตามนะคะ
อ๋อ
เนาะพอมาเข้ากับปล่อยผ่านพี่น้องแนวทางของปูน่าติดตามพี่น้องคันบ่มักที่ปูจับคู่ให้ก็จับคู่เอง แต่ว่าคู่ก็ปูก็จับคู่ให้เบิดแล้วเนาะปูเนาะชุดเต็มเลย
แมนสุดเต็ม
จับให้ชุดเต็มเลย
ก็มีตัวติดน่ะเออถ้าผู้บ่มักที่ตัวที่ผู้ไปจับนี่ก็หามาใส่เอานี่สองตัวมาตัวนี่เออ
ก็ว่าง่ายๆคือคันบ่มักเลขติดปูนี่
แม่นเอาเลขเด่นไปเลย
เอาเลขเด่นไปจับหาเอาเลย
แม่นบ่ได้มีตัวนี้เลยเอาใส่เลยแม่นเอา
อืมง่ายๆเนาะครับ ครับ
บนนี่เอาสองตัวนี่แหละ
อืม
จั่งใดก็บ่หลุดเนาะสองตัวบน
สองตัวมาตัว
ก็ตามตามแนวทางมันก็เขาดีอยู่อืม
อืม
ครับ
อืมบอกง่ายๆแนวทางมันก็เดินดีเนาะปูเนาะ
แม่น ล่างกับสองตัวนี่มาตัวนี่อืม
เออก็เดินดีคือกันสูตรล่าง
แม่น
แนวทางวิ่งนี่พี่น้องสองตัวมาตัวนี่บนล่างนี่เดินดีอยู่แล้ว
ถ้าผู้บ่มักตัวเด่นก็เออสองห้าก็ได้เออสองห้าสองสี่สองหกแล้วแต่นั่นไปแล้วแต่
อืม แต่ว่าแนวทางงวดนี้งามงามทุกตัวอยู่ปูงามอยู่
อืม มันก็ทางเดินเลขทางเดินเลขของเลขมันก็เคยเที่ยวนะ
ค่ะ
เคยเขา
ฟันบ่ค่ะงวดนี้ฟันบ่ค่ะปู
วันก็จำไว้ดอก
ห่วย
อืม
ฟันจำบ่ได้บัดนี้
ก็คือเฮาก็สิเน้นตัวเก่าให้แหละนี่คือห้าแปดนี่แหละ
เน้นห้าแปด
อืมครับที่สอนสี่นี่มัน
แม่นเออ
อืม
ว่าปู
แม่นสองห้าแปดสองแปดห้านี่แหละคือมาหันน่ะมันบอกว่ามันเด้
ค่ะ
ครับ
มาตามพอเฮามันก็มีติดติดอยู่ในนี่
ครับ
นะก็มามาห้าแปดหกแปดนี่สิงาม
อืม จั่งใดก็มาอยู่แล้ว
ห้าแปดหกแปด
มาหนึ่งโต โตหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> หนึ่งโตกับโตหนึ่ง
เอาพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เด่นนะนี่เด่นสามตัวนี่
ครับ
แปดสามห้าเด่น
แปดสามห้า
แมน
เรียงกันเลยเนาะแปดสามห้าเด่น
แปดสามนี่ก็มาได้แปดห้าก็มาได้อ๋อ
มาได้นี่ก็ลงบ่ได้
ครับ
โอ้นี่ปูลงไว้ให้
เด้นี่นะ
ปูลงไว้ไปแล้วนะ
เบิดแล้วพี่น้อง
นั่นแหละ
ลงไว้ให้เบิดแล้ว
แปดสามแปดห้า
นั่นแหละ
สามห้าก็มีแล้ว
สามห้าก็มี
สามห้า
อ๋อโอ้เห็นอันเลขเด่นนี่มานำกันได้เบิดเลยพี่น้องนี่
สามห้าเป็นตัวนักเลยตัวนี้
ได้ได้
เอาเลขเด่นนี่ไปจับใส่กันเลยก็ได้ค่ะพี่น้องมานำกันได้นะคะเนาะคันว่าคันว่าที่ปูจับออกมานี่ชุดเต็มนี่มันหลายคู่เฮาก็เอาเฉพาะเลขเด่นได้ปูบอกว่าให้เอาเฉพาะเลขเด่นคือแปดสามห้านี่ไปจับใส่กันเลยก็ได้
อืม แล้วเนี่ยสูตรนี้บนล่างบ่โดดได้บ่รู้จักเที่ย
บ่พลาดบ่ค่ะ
แม่นครับปู
แม่นสี่ห้าหกนี่บ่หลุด
อืมเอาเอาสูตรบนล่างสี่
สี่ห้า
สามตัวมาตัวแม่นบ่ปู
ห้าหกยังบ่พลาด
แม่นมามาทั้งสองแม่นมาหันกับมาเก้าศูนย์หนึ่งเด้มาทั้งเก้าทั้งศูนย์
มาสองตัวก็ได้ โอ้
อืม
พากัน
มาสองตัวเมื่อกี้นี่
แม่นมันเข้าหลายมาได้
ครับ
เดินมา
เด็กติดบ่พลาด
จับถ้าได้ตัวเด่นๆมามีตัวเด่นๆมาจับใส่สามตัวนี้แหละ
ครับ
มันถ้า
จับใส่สี่ห้าหกเลย
แม่นจักสิมาบนมาล่างก็บอกบ่ถูกเพราะว่าว่าสามสี่งวดหลังนี่มันมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เราก็ต้องเล่นบนเล่นล่าง
อ๋อ เป็นติดบนล่างเลยเนาะ
แม่นอันนี้มันเป็นเลขติดบนล่างนี่
ค่ะ
แล้วก็บ่กล้าหลุดพร้อมกันสี่ห้าหกนี่อืม
อื มครับครับ
ถ้าหลุดบนก็สิเหลือล่างหลุดล่างก็สิเหลือบนนะ
ก็ก็คือต้องมาอยู่แล้ว
ครับ
แม่นคิดว่าจั่งซั้นแหละ
บ่บ่พลาดอยู่แล้ว
ทางเดินมัน
อ๋อชัดเจนเนาะพี่น้อง
ผ่านเกิดหลังบ่พลาด
ครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ เอฟ ซี แนวทางตัวเลขครับของปูเกตสองเฮานะครับ
ถ้าผู้ใดได้มาแปดก็เอาคือได้สามนี่ก็สามสี่สามห้าสามหกแค่นี้ก็พอแล้วถ้ามักสองก็สองสี่สองห้าสองหกนี่
อืม ก็แค่นั้นเนาะปูเนาะ
แม่นถ้า
ง่ายๆเลย
บนล่างถ้ามีมีตัวดีเด้นี่ถ้ามีตัวดีมา
ครับ
ค่ะ
จับเลยสามตัวนี่
จับใส่สี่ห้าหกด้วยเนาะปู
แม่นง่ายนี่
คันเรามั่นใจเลขเราเอามาจับใส่สี่ห้าหกเลย
แม่น อันนี้ปูกับสูตรของปูนี่ปูเกี่ยวกับแปดเอาตัวเดินกับมาจับตัวนี้อืม
ครับ ครับ
อืม
สองกับสามก็มาจับตัวนี้นะคือกันแหละอืม
ค่ะ
คือตัวนี้ตัวที่มาประกอบมันบ่ซ้อนเท่ากับเอาตัวนี้มา
อืมค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะชัดเจนนะคะเนาะอ่าล่างนะคะคันบ่มาสามหานะคะสิเป็นหาหนึ่งทันทีนะคะ แล้วก็บนนะคะแปดห้าเน้นแปดห้าแปดหกนะคะตัวพิเศษก็โมนี่เนาะพี่น้องเนาะแปดสี่นะคะเนาะเป็นเลขภาคกลางคือปูวานนะคะ เอาพิจารณาเบิ่ง
ตัวนี้ภาคกลางแต่ลงแต้มก็เป็นสามแปด
ค่ะ ค่ะ
แปดสามนี่ขึ้นอีกแต้มก็เป็นแปดห้า
ทันทีเลยนะคะเนาะเอาชัดเจนนะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ ปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ
สาธุครับ
สาธุค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพรเจริญพรสาธุมันมัน
สาธุครับ ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะครับหวังว่าคือสิแคปหน้าจอไว้ ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแนวทางตัวเลขของปูเกตซองมาแข่งใหญ่เฮานะครับถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับงวดที่แล้วก็แตกหนึ่งสี่ ครับปากกาแดงที่ปูเขียนให้แดงจึงครึ่งเลยนะครับ งวดนี้ก็อย่าพลาดจะเผลอเด้อครับ เอฟ ซี นะครับมีลุ้นนะครับงวดนี้ปูว่า ครับเอาเข้ามาแล้วครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮาวิไลให้โชคนะครับ และที่สำคัญ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาแล้ว ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮาครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ